สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่อง i/แก้มอยากกิน EP เจ็ด นะคะ วันนี้เราจะมาดูของฝากจากญี่ปุ่นเป็นป๊อกกี้นะคะ แล้วก็ป๊อกกี้ของไทยนะคะ มาดูกันว่าอันไหนจะอร่อยกว่ากันนะคะ เออ แกะของไทยกินก่อนดีกว่า อุ้ยเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีของ นั่นแหละอาจจะผิดพลาดกันได้ แกะดีๆเถอะ นี่นะคะ ก็ เออนะคะมันก็จะมีเกล็ดๆด้วยนะคะ มันก็จะมีเกล็ดๆนะคะ ต่อไปก็คือ เราเรียกของญี่ปุ่นนะ ของแกะตรงนี้นี่เอง มีสองถุงเยอะกว่าของไทยอีก มันเป็นยังไงวะเนี่ย ฮะ อืมก็อร่อยนะคะ ต่อมา ก็เหมือนกันเลยนะคะ อืมกันสองอันนะคะ นี่นะคะ อืม ทั้งคู่เลยค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ